สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผมสำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่ง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำแน่เด้อพี่น้องพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับมาชมเจ้าเยี่ยพี่น้องครับ เจ้าเยียครับรอยใหญ่ๆรอยโตๆครับพี่น้องครับเนาะ เยี่ยรอยใหญ่รอยบิ๊กรอยโตเลยพี่น้องครับเนาะ กระดูกดีแล้วพี่น้องกระดูกดีแล้วตัวนี้พี่น้องครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องตากันใกล้ๆพี่น้อง หน้าตาครับ กระดูกดีรอยใหญ่ หลังหนา หลังแน่นโอ้ใหญ่ลายพี่น้อง รอยสวยรอยงามครับสูงยาว พอดีครับกะบ่ถือว่ากับสูงหลายเนาะ เบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องขาเบื้องแข้งต่อพี่น้องครับ ตัวก็ครับออกแน่ครับตัวก็ออกแน่ ครับผม รอยหนาครับ หน้าตาพี่น้อง หน้าตาขาแข็งตัว เนี่ยมึงเอาตัวให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับตัวต่อใหญ่ดีครับพี่น้องครับ ฐานต่อใหญ่ดีพี่น้อง ฐานต่อใหญ่ดีมาก หนากำลังสดพี่น้องหนากำลังสดครับอืมกำลังสด ขาแข็งครับ อ๋อขี่เบิ้งพร้อมพี่น้องครับเบิ้งขี่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย หน้าตาขาแข็งพี่น้อง พร้อมส่งเขาประกวดพี่น้องพร้อมส่งเขาประกวด ฝากติดตามในกันละกันพี่น้องครับหนุ่มหมอลำซิ่งขอลาเพียงซ้ำนี้กันละกันครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม